ตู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  ตู ตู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  ตู ตูตูตู พ่อมัวไม่แต่ลงไก สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เราพบกันในเกม Ragnarok X อ๋ออันก่อนละ X วันนี้หลวงไข่ก็มาช้าหน่อย แต่มาช้าดีกว่าไม่มา เรามาลองเล่นมั่วๆกันในเกมนี้อ๋ออะไรลาวยืนยันลาว ล็อกอินสำเร็จ สุดยอดไปเลยนะเนี่ยหลวงไข่ไม่คิดว่าจะเข้าเล่นเกมนี้เป็นนะ เซิร์ฟเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 18 มิถุนายนเหรอโอ้มันก็หลายวันแล้วนะเนี่ย เล่นเซิร์ฟไหนดีหลวงไข่เลือกไม่ถูกเลยนี่ใส่เซิร์ฟมันหมากว่านี้หลวงไข่มาจากดาวไกอา กดเข้าตรงไหนอ่ะโอ้กดตรงนี้ เฮ้ย เล่นไม่เป็นเนี่ยโอ้จำนวนคนในเซิร์ฟอโยธยาเต็มแล้ว เปลี่ยนเซิร์ฟก็ได้เราจะไปกันที่สุโขทัยก่อน ป้ายเราอยู่ที่ดาวไกอา หลวงไข่ ไม่ก้อยแข็ง แล้วทรงผมของหลวงไข่ล่ะ เอานี้ละกันเป็นทรงดั้งเดิมของหลวงไข่ตั้งแต่สมัยเล่น Ragnarok เวอร์ชั่นบุกเบิก เพื่อความแนบเนียนเราจะเล่นเป็นตัวละครผู้หญิงดีกว่า เราจะไปหลอกล่อคนให้หลงติดกับเรา หลวงไข่ว่าแบบนี้มันก็น่ารักดีเหมือนกันนะเนี่ย เริ่มเกมชื่อยาวเกินไป ไม่สามารถใช้ได้ เรามาตั้งชื่อกันว่าภรรยาหลวงไข่ดีกว่า ไป ทำไมรู้สึกว่ามันกระตุกแปลกๆ เราจะปรับ FPS ให้มันวิ่งพุ่งกระฉูดได้ตรงไหนล่ะ โอ้ เราเปลี่ยนมุมมองได้ หวังว่าคงจะไม่ชิบหายเหมือน ROM นะจ๊ะ รบกวนท่านผู้ชมดูแบบกระตุกกระตุกไปก่อนนะมันอาจจะไม่ลื่นเท่าไหร่ แต่ว่าหลวงไข่ก็เต็มใจทำนะเนี่ย ข้าชื่อกิกี้ ข้าคือเมียน้อยของหลวงไข่ มุมมองนี่หมุนเรือ อ๋อ หมุนพันนี้ ข้อมูลภรรยาหลวงไข่ เพศหญิง น่ารักที่สุดในจักรวาลเลยนะจ๊ะนะจ๊ะ ลงทะเบียนไปเลย เยส มีระบบป้องกันการเสยใต้กระโปรงด้วย ถือว่าเป็นระบบที่ดีนะท่านผู้ชม ว้าว มีฉากแบบนี้ด้วยหรือเนี่ย หลวงไข่ตื่นเต้นสุดๆไปเลยอ่ะ สมุดในตำนาน ตั้งแต่สมัย ROM <laughs> มีอะไรที่ไม่เข้าใจก็มาถามกี้กี้ได้เลย โอเค ไปถามหลวงไข่ดีกว่า หลวงไข่อะเทพมากเลย เข้าใจไหมกี้กี้ เอ๊ะเอ๋เอ๊ะเอ๋ไปดูที่ลานน้ำพุ โอ้โห เลเวลขึ้นอย่างรวดเร็ว แป๊บเดียวก็เลเวล3แล้วยังไม่ได้ตีมอนสักตัวเลย เสยมุมให้มันสวยงามสักหน่อย ถ่ายรูปกับน้องกิ๊กกี้ เจอราดนะสตีเวนเจอราดอยู่ไหนวะ จริงๆบางคนอาจจะไม่ชอบระบบแบบนี้นะ แต่หลวงไข่ว่ามันก็โอเคสำหรับผู้เล่นใหม่นะ หลวงไข่ก็จะได้ไม่หลงไง ไหนวะ สตีเวนเจอราร์ด โอ้เจอราร์ดเจ้ามายืนบังข้าทำไมอ่ะ ไม่เห็นว่าฉันกำลังชมการแสดงอยู่นะ กิ๊กกี้กำลังหาเธออยู่นะลมแรงจัง น่าจะไปเล่นว่าว ไปเปิดแผ่นเสียง โอเค ไม่เล่นว่าวก็ได้ มีสัตว์น้อยเต็มไปหมดเลย น่ารักสุดๆ พูดคุยกับสตีเวนเจอราร์ดอีกครั้ง ว่าไง เธอไปเตะบอลกับฉันไหม เยสเลเวล4โดยที่ไม่ทันตั้งตัว นี่คือไม่ได้ดูใครมาก่อนเลยนะหลวงไข่นี่หลบ spoil เต็มที่เลยนะท่านผู้ชม ระดับหลวงไข่แล้วนั่นด้นสดเท่านั้นแหละผู้ได้ดาบแล้วมันคุ้นๆนะเนี่ยเอาเป็นว่าคลิปนี้หลวงไข่จะเล่นบอลให้ได้ตีมอนจิ้มสักตัวหนึ่งนะแล้วเราค่อยมาต่อกันหลวงไข่ไม่รีบอยู่แล้วนะฮะความเทพนี่มันอยู่ภายในจิตใจแล้วมันไม่ได้อยู่ที่ภายนอกที่หน้าตาหรือตัวละครอะไรทั้งสิ้นนะเราไม่ต้องรีบไปแข่งขันกับใครนะเราเล่นชิวๆไป monster มาแล้วนั่นมันตัวอะไรอ่ะโอ้เมียหลวงไข่น่ารักจังเลยแต่ผมรู้สึกว่าจะคนละสีกันนะฉันคือราชาพอริงนี่คือเมียหลวงไข่เมื่อกี้คือเมียคนที่สามเมียหลวงไข่คนที่สามน่ะหยิบดาบของเจ้าขึ้นมาโอเคแล้วไงต่อ ฮู้ตีออโต้เหรอ เชื่อ อาเชื่อราชาพอลิงโผล่มาอีกแล้วใครบังอาจฆ่าลูกน้องของข้าเมียหลวงไข่ไงข้าจะสอนเทคนิคใช้ skill Play Dead เพื่อแกล้งตายทำเพื่อจะตายแล้วเนี่ยอ๋ออันนี้ โอ้เกือบตายจริงซะแล้วนะเนี่ยหลวงไข่ นายจะต้องรักษาฉุกเฉินนี่ก็เป็น step ธรรมดาของเกม Ragnarok เลยท่านผู้ชม ด้านหน้ามีขนอีกชิ้นหนึ่งใครมาขนร่วงแถวนี้นักหนาเนี่ยตามหาขนของหลวงไข่หาไม่เจอสักทีนึงว้าวนี่มันคือรากไม้นี่มันเป็นความแตกต่างของเกม Ragnarok ที่หลวงไข่เคยสัมผัสมาก่อนจริงๆอย่าบอกนะว่านี่คือการปีนป่ายครั้งแรกและครั้งเดียวของเกมนี้ <laughs> แล้วมันจะไม่มีการปีนป่ายอีกต่อไป เอาเป็นว่าตอนนี้หลวงไข่เลเวล7แล้วนะยังไม่กล้าอัพเลเวลอะไรเลยนะฮะวันนี้ก็ขออนุญาตมาจิ้มเบื้องต้นกันแค่นี้ก่อนแล้วกันนะเรียกว่าเป็นน้ำจิ้มเลยทีเดียวเท่าที่ลองเล่นมาก็รู้สึกว่าใช้ได้นะฮะแต่ยังไม่เจออะไรที่น่าสนใจเพราะเรายังเข้าไปไม่ลึกมากพอถ้าเข้าไปลึกมากกว่านี้นี่อาจจะทำให้ภรรยาของหลวงไข่นี้มีปัญหาได้หมายถึงว่าเข้าไปในป่าลึกกันนะเพราะว่าเราอาจจะเจอกับ monster ที่อันตรายมากขึ้นจนภรรยาหลวงไข่นั้นอาจจะทนไม่ไหว โอ้ shit นั่นมันอะไรกันดิ ถือว่าพัฒนาไปได้ไกลเลยสำหรับเกม Ragnarok X Generation We Love a Generation Next สำหรับภรรยาหลวงไข่ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อน ถ้าท่านถูกใจช่องหลวงไข่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องหลวงไข่ด้วยนะฮะมาต้องการความเทพอะไรจากช่องผมนี่ก็คุณอาจจะไม่ได้เจอสิ่งนั้นนะฮะเพราะว่าความเทพนั้นมันอยู่ที่ ข้างในใจของเรานะฮะก็คือมันจะอยู่บริเวณนี้นะฮะเทพไม่เทพไม่มันจะอยู่ตรงนี้แล้วไว้เจอกันใหม่เมื่อชาติต้องการนะครับผมสำหรับวันนี้หลวงไข่ก็ต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อนราตรีสวัสดิ์ทุกท่านนะจ๊ะนะจ๊ะ